ทุ่งดอกบัวแดงเนื้อที่กว่า 1,000 ไร่ในบึงบอระเพ็ดสร้างความประทับใจแก่บรรดานักท่องเที่ยว ทั้งคนนครสวรรค์เองแล้วก็จากจังหวัดใกล้เคียงที่ลงเรือมาท่องเที่ยวชมดอกบัวแดง นายจิรเดชบุญมากหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบอระเพ็ดเปิดเผยว่าทุ่งดอกบัวแดงในบึงบอระเพ็ดเป็นดอกบัวที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ เมื่อถึงฤดูหนาวก็จะออกดอกบานเป็นจำนวนมาก สามารถเข้าชมดอกบัวแดงได้ทุกวันนะครับ มีจุดขึ้นเรืออยู่ 2 จุด จุดแรกที่สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบอระเพ็ดตำบลพระนอนอำเภอเมืองนครสวรรค์ จะใช้เวลาเดินทางทางเรือประมาณ 40 นาทีก็ถึงทุ่งดอกบัวแดง ระหว่างทางครับก็จะได้ชมวิถีชีวิตของชาวประมงพื้นถิ่นในบึงบอระเพ็ดไปด้วย ผ่านทุ่งบัวบานหลายร้อยไร่ แล้วก็ชมนกอพยพแปลกตาหลากหลายสายพันธุ์ ส่วนจุดที่2นะครับนักท่องเที่ยวสามารถขับรถไปขึ้นเรือที่บ้านรางบัวหมู่ 6 ตำบลวังมหากร ตำบลพนมเศษอำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ก็ได้ จุดนี้อยู่ติดกับทุ่งบัวแดงครับ แล้วก็มีเรือของชาวบ้านคอยให้บริการ
ก็อยากจะขอให้นักท่องเที่ยวนั้นได้ให้ความร่วมมือกับชุมชนนะครับกับส่วนราชการของจังหวัดนครสวรรค์ที่มีการบริหารจัดการอยากให้ทุกคนนั้นได้มาชมทุ่งบัวแดงได้อย่างที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับมีความสวยงามได้ความเสมอภาคและเท่าเทียมกันทุกๆคนครับแล้วก็ ทางนครสวรรค์ยินดีเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับที่ได้มาเยี่ยมชมทะเลบัวแดงในปีนี้ครับ
ดอกบัวแดงชุดแรกครับบานเต็มที่ในเดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไปครับแล้วก็ยาวไปจนถึงต้นปี 2567 นักท่องเที่ยวที่สนใจสามารถสอบถามที่สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ได้ที่ 056 009 717 และที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนบ้านรางบัวตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโกโทรศัพท์ 086 401 1433